สวัสดีครับทุกท่านครับ เดี๋ยววันนี้ จะมาทำการ อัดบันทึก วี ซี ดี ลงม้วนวิดีโอเทปนะครับ นี่ครับใส่ม้วนเข้าไปก่อนนะครับ อันนี้ม้วนวิดีโอเทปนะครับอยู่ฝั่งนี้นะครับ ผมจะอัดบันทึก นะครับภาพยนตร์จาก VCD แล้วมาลงม้วนวิดีโอม้วนนี้นะครับ มาบันทึกลงม้วนนี้ เนื่องจากผมไม่มี แผ่น VCD เปล่าเลยไม่ได้ทดสอบอ่า Copy จากม้วนวิดีโอลงแผ่น VCD นะครับ อันดับแรกนะครับเมื่อ ใส่แผ่นใส่ม้วนเข้าไปนะครับ นี่ม้วนอยู่นี้เราจะ Copy นะครับ เป็นการเขาเรียกอะไรนะครับ Record เขาแล้วกันนะครับ เป็นการ Record ภาพจากแผ่นนี้แล้วมาลงม้วนวิดีโอนะครับ จริงๆมันทำได้ทั้ง สองแบบนะครับ จะ Copy อ่าจะ Record จากม้วนวิดีโอเทปมาลงแผ่น VCD ก็ได้ แต่ผมไม่มีแผ่น VCD เปล่านะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะทำได้เพียงแค่ Record จาก VCD แล้วมาลงที่ม้วนวิดีโอเท่านั้นนะครับอ่ะ แล้วก็กด play ไปเลยนะครับ หลังจากที่เราใส่แผ่น VCD เข้าไปเราก็กดปุ่ม play เพื่อให้มันเล่นนะครับ เพื่อให้นี่ครับตัวนี้มันเล่นแล้วนะครับ ตอนนี้
งามหยดย้อยไปละ
หลังจากที่มันเล่นแล้วนะครับ เราก็กด Record ได้เลยนะครับนี่ครับปุ่ม Record อยู่ตรงนี้นะครับ
มันจะเห็นจากส่วนที่ซ่อนแล้วมันก็คงพยายามปฏิบัติต่อมาตั้งแต่ปลายของ
นี่ครับปุ่ม Record แดงๆนะครับ อยู่ตรงนี้มันขึ้นแล้วนะครับ
อย่าบอกนะว่าอยู่กับไอ้จานนี่มาสี่สิบปีแต่ไม่รู้เรื่องอะไรมันเลย
ถ้าไฟสีแดงๆติดแบบนี้แสดงว่ามัน record นะครับ record ภาพจาก
โอ้ไม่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  เรารู้เรื่องของมันเป็นกระตักกระตักเลยทีเดียว
แผ่น VCD มาลงที่ม้วนวิดีโอนะครับ
แต่ที่จางที่สุดก็ส่วนที่จางที่สุดเป็นยังไง
เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันนะครับ
ก่อน
record ไปสักครู่ก่อน
คือเราไม่สามารถลุกพลังมันออกมาได้ แล้วก็เลยทดลองอะไรบางอย่าง
ตัวนี้มันมีปุ่ม record อยู่ทั้งสองด้านนะครับนั่นก็แสดงว่าเราสามารถ
แต่พอพลังมันอ่อนล้ายังคือคริสตัล มันก็เลยปึ้งปึ้งปึ้งปังขึ้นมา
record
ยี่สิบสี่ชั่วโมงที่ผ่านมามันคิวกาวกันใหญ่เลยทีเดียว
ภาพจาก VCD มาลงม้วนวิดีโอได้หรือ
คิวกาว
record จากม้วนวิดีโอไปลง VCD ได้นะครับเพราะมีสองฝั่งเลยนี่ครับ
ถ้าข้างนอกตาในมือแต่ว่าคิวกาวทำให้ความจะตกใจวะเนี่ย
นี่ก็ใช่ record VCD record นะครับ
คนที่จะเอาจานนี่บินขึ้นอย่างนั้นน่ะ
นี่อันนี้ก็ record
ก่อนที่อาจารย์บินไฮเทคนี่ได้
วิดีโอนั่นเองนะครับ
คุณมีอะไรจะบอกเราเกี่ยวกับมันบ้างไหมอ๋อมีสิครับมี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 ครับเออก็แบบว่าเอามันไม่ได้มีอะไรแตกต่างจากเรามากนะ
อ่านี่นะครับตอนนี้ก็ record อยู่นะครับ
หายใจด้วยออกซิเจน การเดินทางอุณหภูมิร้อนหนาวของร่างกายนี่ อาจจะเป็นเหตุผลที่มันสมเลือดของเรา
อ่าเดี๋ยวลองกด stop ดูนะครับ
เฮ้ย
อ๋อเอา stop ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ
เฮ้ย
stop ตรงนี้ อ่านี่ครับหยุดแล้วนะครับ เมื่อทำการหยุดนะครับ ผมจะเอาแผ่นออกนะครับ คุณผู้ชมครับเอาเอาแผ่นออกนะครับ เอาแผ่นออกมา แผ่นออกมาเก็บไว้เลยนะครับ ทีนี้ ผมจะทำการอ่า กรอม้วนวิดีโอก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับอ่าเดี๋ยวเอาม้วนออกมาดูก่อน record ออกมาดูก่อนว่าม้วนมันเมื่อสักครู่นี้เรา record มันต้องกรอไปไหมนะครับเดี๋ยวมาดู มันไปนิดเดียวนะครับเดี๋ยวกรอกรอเพื่อมาทำการเล่นม้วนวิดีโอเมื่อสักครู่นี้นะครับ เดี๋ยวลองกด play เลยก็แล้วกันนะครับ นี่ครับผมกด play เลย ยังไม่ได้กรอนะครับ นี่ครับนี่มันมัน record มาแล้วจริง ๆนะครับ นี่ครับ
คุณหมอซ่อมจานบินไฮเทคนี่ได้
มันมัน record จากม้วน
คุณมีอะไรบอกเราของมันบ้างไหมอ๋อมีสิครับมีมีมี
เออจากแผ่น VCD นะครับ record จากแผ่น VCD มาลงนี่นะครับไม่มีนะครับตรงนี้นี่ครับแผ่น
มีครับเออแบบว่าอ๋อมันไม่ได้มีอะไรแตกต่าง
VCD ไม่มีแล้วนะครับ
หายใจออกซิเจน
ผมเอาออกมาไว้ตรงนี้แล้วนี่ครับ
ความแตกต่างอุณหภูมิร้อนหนาวของร่างกายนี่อาจจะเป็นเหตุผลที่มันสมโลกของเรานะครับ
นี่ครับ มัน record ได้นะครับ คุณผู้ชมครับ
เฮ้ย
อันนี้ผม record นะครับ นี่หมดแล้วนะครับ record ตัวเมื่อสักครู่นี้ record มาหมดเรียบร้อยนะครับอ่ะก็เป็นอันว่ามันสามารถอ่า record ได้นะครับ คุณผู้ชมครับ ตัวนี้จะ record ได้ทั้งสองข้างเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีปุ่ม record ทั้งสองข้าง นั่นก็แสดงว่ามันจะต้อง record ได้สองอย่างแน่นอนนะครับ นี่ก็ปุ่ม record ฝั่งนี้ก็ปุ่ม record นั่นก็แสดงว่า record จาก VCD มาลงม้วนวิดีโอได้นะครับ หรือ record จากม้วนวิดีโอมาลงแผ่น VCD ได้นะครับ แต่บังเอิญว่าผมไม่มีมันหาไม่ได้แล้วนะครับ แผ่น VCD เปล่าหรือว่าแผ่นเอ่อ VCD เปล่าๆที่เราเอามา record เรามา Copy นี้นะครับ ไม่มีแล้วนะครับ แผ่น ดี วี ดี ยังพอหาได้นะครับ แต่ตัวนี้มันไม่รองรับ ดี วี ดี นะครับ มันรองรับแค่ VCD นะครับนี่ครับวิดีโอ ซี ดี นั่นก็ต้องหมายความว่ามันรองรับแผ่น VCD เราจะต้องหาแผ่น VCD เปล่าๆนะครับ เพื่อมาทำการ record นะครับ แล้วมันหาไม่มีนะครับ ผมไปหาดูแล้ว มันมีแต่แผ่น ดี วี ดี เปล่านะครับ ตัวนี้ไม่รองรับ ดี วี ดี รองรับแค่แผ่น VCD นะครับ เพราะฉะนั้นการจะหาแผ่น VCD มาทดสอบลอง record จากม้วนวิดีโอเทปแบบนี้เพื่อลงแผ่นเปล่าของ VCD จะต้องมีม้วน VCD เปล่าๆนะครับ ท่านใดอยากได้ก็ลองไปหากันเองก็แล้วกันนะครับ ตัวนี้ถ้าซื้อเครื่องผมไปก็ไปหาแผ่นเปล่า VCD มาลอง record ดูนะครับ ได้แน่นอนนะครับ ที่ผมบอกว่าได้เพราะอะไรครับ มันมีปุ่ม VCD อยู่ทั้งสองข้างนะครับ อันนี้ Record VCD นะครับ ตัวนี้มี Record ม้วนวิดีโอตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นมันสามารถดึง Record จาก VCD มาลงม้วนได้ หรือ record จากม้วนไปลง VCD ได้นะครับอ่ะรีวิวให้ทุกท่านรับชมเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ สวัสดีครับ